เปิดรักแรกแจ๊สชวนชื่นคิดจะแต่งงานด้วยกัน เรียกว่าเป็นครั้งแรกที่เปิดตัวของแจ๊สในรถวิวา สาวเอ็มรักแรกสมัยเรียนมัธยม โดยสาวเอ็มนั้นได้แจงเป็นญาติสนิทกับแจ๊ส เอ็มได้ย้อนความหลังเจอแจ๊สตอน แปด ขวบ รักกันแล้วซื้อของให้กัน สปอร์ตมากๆ เอ็มเผยได้เอากุหลาบมาให้เอ็มตลอด ฝากลูกน้องมาบอกหน้าห้องเรียน เรียกว่าลงทุนแบบสุดๆ อ่อยตั้งแต่เด็กตอนเด็กแจ๊สน่ารักใส่แว่น ทำเอาแจงภรรยาถึงขั้นเขินแทนไปอีก โดยบอกแจ๊สโทรหาเอ็มทุกวัน จนแม่แจ๊สด่าเพราะแม่ห่วงแจ๊สมาก แม่ก็บอกอย่าโทรหาลูกชายเขาอีกนะ เขาไปฟ้องพ่อเราด้วย เราเลยพยายามไม่คุยด้วยแล้ว เขินเลย บอกรักทุกวัน ส่วนวาเลนไทน์แจ๊สนั้นซื้อของให้ทุกปีโดยเอ็มจำได้แม่น พร้อมเล่าว่าได้กล่องกุหลาบ เป็นกุหลาบกล่องดนตรีได้เยอะมาก ทำไมจำได้รู้ไหม เพราะอันนี้ไม่เคยบอกใครที่ไหน ไม่เคยบอกแจ๊สด้วย ตอนเด็กๆคิดจะได้แต่งงานกับแจ๊ส คิดว่าโตมาจะได้แต่งงานกับแจ๊ส แต่แจงมาได้ไป ทำเอาแจ๊สถึงกับลั่นโชคดีไป ทั้งนี้บอกว่าตอนแจ๊สเข้าม หนึ่ง ชีวิตเปลี่ยน เจอผู้หญิงหลายคน คิดว่าเอ็มไม่ได้คิดอะไรแล้ว แต่เอ็มบอกว่าตอนนั้นก็อกหัก แจ๊สจีบมั่วไปหมด จีบเพื่อนเอ็มด้วยพร้อมทั้งเล่าว่าหลังห่างหายกันไปแจ๊สมีลูกแล้ว เอ็มก็มีลูกแล้ว มีพร้อมกันตอนอายุ สิบเจ็ด ไม่รู้โทรหาเอ็มได้อย่างไร นัดเจอกันที่ อาร์ ซี เอ แต่เอ็มเห็นหน้าแจ๊สเปลี่ยนไปไม่หล่อเหมือนเดิมแล้ว สิวเต็ม เลยชิ่งหายไปขณะแจ๊สนั่งรอ แต่เอ็มไปแล้วไปเลย